ดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง MooCheuay Channel กันอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ทุกคนอยู่กับเรา tuanoteniki วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอีกแล้วกันในช่วง niki reaction หลังจากที่ไม่ได้ทำ
Reaction
reaction มานานมากๆนะคะประมาณเกือบครึ่งปีได้เนาะใช่
อืม เออเออเออนานมากจริง
ห่างหายจากการทำคลิป reaction ไปนานจริงๆ จนกระทั่งมีคนมาคอมเมนต์ ว่าเมื่อไหร่จะทำ react มาร์คมีนต่อ เราก็
อ่า
หาเวลากว่าจะหาเวลาได้เอาจริงทุกคนเพราะว่าเนี่ยทำงานหนักมากเนาะแล้วเราก็มีการบงการบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีเวลามานั่ง
อืม
react ให้ทุกคนดูเลยวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีเพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะก็อ่ะโอเค มาถ่าย react ให้ทุกคนดูกันอย่างจริงจังนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมา react ช่องมาร์คมีนอีกเช่นเคยนะ
เย
วันนี้เราจะมา
้
react คลิปอะไรคะคุณพันนีคะ
ชื่อคลิปว่าแผนการค้นโทรศัพท์เพื่อนจะเจออะไรบ้างเออ
มึงแค่ชื่อคอนเทนต์น่ะคือ
มันน่าสนใจเว้ยก็คือแบบ
แล้วคือเข้าใจคำว่าเพื่อนอะ
อืม
แค่เพื่อนอะจะไปค้นโทรศัพท์เพื่อนอะมึงว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะมันก็ต้องเป็นแบบ private มากๆเข้าใจปะแต่อันนี้คือ
จริงต้องมีความแบบ
สนิทกันระดับหนึ่ง
สนิทใช่ต้องสนิทมากอ่ะเออแต่เขาก็สนิทกันอยู่แล้วแหละคู่เนี้ย
ใช่ เนาะ <laughs> ไปค่ะทุกคนทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มดูกันเลยจ้า
อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ
อะไรนี่มือมือ มือมือ
ไม่ได้ เอออันนี้ลงไม่ได้อันนี้ต้องเบลอร์
เอออันนี้ต้องเบลอร์อันนี้ต้องเบลอร์
อุ้ยมีนบูบี้มากเลยอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับก็กลับมาพบกับช่องมาร์คมีนกันอีกแล้วนะครับผม EP นี้ต้องบอกว่าเป็น EP ที่พิเศษมากเลยนะครับเพราะว่ามีนเนี่ยจะมาทำการแกล้งมาร์คกันโดยการที่วันนี้นะครับเราจะเอาโทรศัพท์ของมาร์คนะครับเปิดดูทุกอย่างเลยว่าในโทรศัพท์มาร์คเนี่ยเขามีแอปอะไรบ้างมีรูปมีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับในโทรศัพท์ซึ่งจริงๆวันนี้กว่าจะเอาโทรศัพท์มาร์คมาได้เนี่ยมันจะต้องมีวิธีการหลอกล่อก่อนซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยมีนก็ได้วางแผนมาแล้วว่าวันนี้มีนกับมาร์คเนี่ยจะไปถ่ายคลิปกันข้างนอกใช่ไหม
นี่กูไม่ได้ดูนานมากกูก็รู้สึกแบบ เออ
outdoor นอกสถานที่แล้วมีนก็จะแบบอารมณ์ประมาณว่าเดี๋ยวมีนไปรับมาที่บ้านใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอมาร์คเอาสัมภาระวางทุกอย่างเสร็จบนรถปุ๊บเพราะว่าปกติเวลามันขึ้นรถมันจะชอบเอาโทรศัพท์วาง
ทุกคนได้ยินเสียงปะ
เหียดลาดเกะกะไปหมดเลยแล้วมันก็นอน ใช่ไหมทีเนี้ยเดี๋ยวพอมันขึ้นรถเอาของวางเสร็จปุ๊บมีนจะทำเป็นว่ามีลืมของไว้ในบ้านมาร์คเดี๋ยวไล่มันลงไปเอาแล้วทีเนี้ยพอมันลงไปเอาปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวเราจะล็อกรถแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปกันดูว่าในโทรศัพท์ของมาร์คเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ
เขาไว้ใจเธอไงเขาก็เลยวางเกะกะ
โอเคก็เดี๋ยว
ดูสะใจ
เออดูแบบ
ตอนนี้มีถึงบ้านใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตขับรถ
หน้าแบบ
สนุกสนาน
ไปรับมาร์คก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มดำเนินการแผนชั่วร้ายของเรานะครับเราก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูว่าข้างในโทรศัพท์ของมาร์คนี่มันมีอะไรบ้างไปดูกันดีกว่า
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ถึงกันที่หน้าบ้านมาร์คแล้วนะครับเมื่อกี้ตอนมีกำลังขับรถอยู่นะครับมาร์คมันก็โทรมาว่าแบบโอเคออกมาหรือยังมันจะอาบน้ำแต่งตัวตอนนี้มันก็น่าจะอาบน้ำแต่งตัวอยู่ในรถ
อืม
เอา
อยู่ในบ้านเนี่ยแหละเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะทำตีเนียนเข้าไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้หาโอกาสทำเป็นลืมของไว้ในบ้านมันเพื่อจะไล่มันลงไปเอาของนะครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปในบ้านก่อนนะครับ
แผนเลิศอยู่นะ
โอเคครับก็ตอนนี้เราเปลี่ยนไมค์เป็นไมค์ wireless ที่แบบนี้แล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะได้หลอกมาร์คว่าโอเคให้มาร์คติด
เออแล้วต้องรู้ด้วยอะว่าแบบ มาร์กจะลืมแน่ๆอะ เธอต้องมั่นในระดับหนึ่ง
ไอ้ไมค์ wireless นี่ก่อนนะครับพออยู่นอกรถหรือว่าตอนที่เราเล่นโทรศัพท์มาร์คเราจะได้ยินเสียงมาร์คด้วยโอเคครับชั่วร้ายจริงๆ
เลิศว่ะ
แต่เพิ่งดิแต่งตัวอยู่
โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่ในรถก่อนเดี๋ยวงี้เดี๋ยวเราคิดออกแล้วเดี๋ยวเราจะแกล้งให้มาร์คเนี่ยเปิดคลิปไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราตั้งกล้องรอเพราะว่าตอนนี้มาร์คแต่งตัวใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตั้งกล้องรอ
สวัสดีครับพบกับช่องมาร์คมีนนะครับวันนี้เราก็จะออกไปถ่าย vlog กันเป็น
ใช่แล้วครับ
one day ใช่ไหมว่าหรือว่าไปเที่ยวกันนะ
เราจะเป็นคลิป one day นะครับผมเราจะไปถ่ายรูปกันในเมือง
ฮะ
ซึ่งวันนี้นะครับก็โชคดีมากเลยอากาศดีสุดๆโอเคครับก็เดี๋ยว
ครับ
ผิวหน้าดีมากอ่ะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11 โมงแล้วก็เดี๋ยวเราขออนุญาตขับรถไปก่อนละกันรีบขับหน่อยเพราะว่ามันใกล้เที่ยงแล้วเราก็หิวข้าวแล้ว
อืม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันคาดเข็มขัดก่อนเพราะว่าออกจากหมู่บ้านเลยไปแล้วครับเดี๋ยวถึงแล้วบอก
โอเคครับผม ครับ
ยีมีความแบบวอลแวร์มีความ
ทุกคนครับตอนนี้แผนการเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ
แบบ เหมือนหมาตัวน้อยๆที่มันแบบบ๊อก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 อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
หมา
มีความแบบซนๆอ่ะ
เออหมาบอ
เนียนไหมครับเนียนไหมเนียนไหมทำคลิปเปิดคลิปไปก่อนนะ ล็อกรถก่อนเรียบร้อยครับก็อันนี้เดี๋ยวรอเจ้าตัวมาก่อนก็ได้โทรศัพท์มาแล้วมี2เครื่องนี่นะครับ2เครื่อง
โห
ต้องมั่นใจเบอร์ไหนว่าแบบมาร์คลืมแน่ๆอ่ะ
โอเคเดี๋ยวรอเจ้าตัวรู้ตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูพร้อมกันว่าในโทรศัพท์เพื่อนเราเนี่ยมันมี
ฉันชอบ
ใช่ไหม
อะไรบ้างก็
อืม
ไม่
เครื่องแรกก็เป็นนี่นะครับเป็นซัมซุงครับมีเครื่องนึงเป็น iPhone นะครับ iPhone ซึ่ง
มาร์กอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่าก็เลยแบบวางโทรศัพท์ไว้อะไรอย่างงี้
ใช่ไงก็คือ
แบบหน้าจอนี่คือแบบแตกระแหงแบบ
ต้องมั่นใจไงว่าจะทำแบบนี้แล้วมันเออ
ไม่รู้ว่าจะแตกยังไงละโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอเพื่อนเราก่อนให้เจ้าตัวรู้ตัวก่อน แทนเจ้าตัวมาเร็ว เจ้าตัวมาเร็วฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่
ล็อกรถ
<laughs> แล้วข้างนอกอย่างร้อน
ฮันแน่
เปิดประตูให้หน่อย
ฮันแน่
หน้า
โว้
หน้าคือแบบ
ฮันแน่ ฮันแน่
อะไรมึงเนี่ย
วันนี้เรามาทำคลิปซ้อนคลิปกันนะครับผม
คลิปอะไรมึงไม่ได้ไปถ่ายรูปเหรอ
นี่มึงเห็นอะไรมึงเห็นอะไรในมือกูไหม
ไม่มึงจะถ่ายอะไร
กูจะมาทำคลิปเปิดความลับในโทรศัพท์ที่มากัน
เปิดอะไรโทรศัพท์กูก็ไม่ได้มีอะไรป่ะแต่กูร้อนเนี่ยให้กู
เอาแล้ว
เฮ้ย
เข้า
เออ
กูไม่เชื่อ
ก่อน
ดูโลกนะ
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อมันไม่มีอะไร
ไม่แล้วประเด็นคือ
แล้วคลิปถ่ายรูปกูอะ
ต้องรู้ รหัสปะ
เฮ้ยนั่นกูแค่หลอกมึงเล่นเฉยๆวันนี้กูจะมาทำคลิป เปิดโทรศัพท์มึงดู
มันได้เหรอวะ
เฮ้ยทำไมจะไม่ได้มีความลับอะไรหรือเปล่ามีความลับอะไรหรือเปล่า
ไม่มีเอาไม่เชื่อมึงก็เปิดดูไม่มี
อ้าวได้
เอ้ยมึงจะเปิดดูทำไมมึงจะยุ่งอะไรโทรศัพท์กู
เนี่ยเรามาเปิดดูกันนะครับทุกคนเราจะถ่ายหน้าเจ้าตัวไว้ดีกว่า
กูไปฝั่งนู้นได้ไหมกูร้อนมากเลย
ได้ ครับ นี่ครับทุกคนครับก็รหัสมาร์กนะครับก็จะเป็นรหัสเดียวเลยนะครับจำได้
โอ
โอ้
้
ปึ๊บขอใส่รหัส
โห
เออ
ชึบนี่นะครับเจ้าตัวครับเลิกลักเลิกลัก
มาร์คดูร้อนรนอ่ะเข้าใจปะดูอยู่ไม่นิ่งอ่ะ
นี่เดี๋ยวขออัดจอก่อน
ดูดิ
ไม่เลยคือแบบไอ้ดูก็แบบเออชื่อคนโทรศัพท์อะไรกูอ่ะ
โลกูร้อน
โอ้อัดหน้าจอโทรศัพท์ไปด้วย
เฮ้ยไม่เป็นไรกูอัดคลิปนี้แป๊บเดียว
มันไม่ได้มีอะไรมึงจะดูอะไรเนี่ย
น่ะมันดูร้อนรนอ่ะ
ก็อันแรกนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่แอปพลิเคชันก่อนนะครับแอปพลิเคชันว่ามีอะไรบ้าง
แอปอะไรไม่มีไม่เชื่อมึงดูเลยไม่มีอะไรเลย
ได้เปิดหน้าต่างนิดนึงดีกว่า ชึบชึบชึบจะได้ยินเสียงนะครับ
มึงเปิดให้กูแค่เนี้ยนะกูเห็นอะไรบ้างวะเนี่ย
เออไม่ต้องเห็นหรอกนี่ไง
มึงจะดูทำไมมันก็ไม่ได้มีอะไร
นี่ไงก็มี Line Facebook มี
อ่ะมีพิรุธก็ใช่
You Drink I Drive เนี่ยอ๋อคุณดื่มเหรอครับเดี๋ยวนี้
เพื่อความปลอดภัยครับผม
อ๋อเพื่อความปลอดภัยอ๋อมี
ใช่ครับ
คือแอปอะไรวะกูสนใจ
แมคโดนัลล์อ๋อ
กิน
มากเลย
ชอบกินแมคโด
ข้าว
เออคือแอปอะไรวะ
นัลล์
สั่งให้มึงกินนั่นแหละ
กูสนใจมากเลยแอปเนี้ย
โอ้ยใช่เหรอไม่เห็นเคยได้กินเลยสั่งให้ใครกิน
เออ ให้มึงกินนั่นแหละ
โอ้ยโอเคเราจะล้วงลึกเข้าไปอีกหน่อยนะครับเราจะเข้าไปดูในโซเชียลมีเดียของพี่มาร์คนะครับ
มึงดูเลยไม่มีอะไรเลย
ไปดูใน Facebook หน่อยสิ
ไม่มีอะไรหรอกมึงจะดูทำไม
นี่ ดูอะไรค้างไว้หรือเปล่า
ไม่มี
นี่อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
อะไร เพื่อนๆในเฟซไงมันทำไม
โอ้เพื่อนในเฟซเพื่อนในเฟซนะครับ
เออไม่มีอะไรไม่เชื่อลองเลื่อนดูไม่มีแต่ข่าว
มาร์คดูแบบดูอยู่ไม่นิ่งอ่ะ
อ๋อมีแต่ข่าวมีแต่
ก็ลุ้นไง
เนี่ยมี
ข่าว
แบบมึง
เออ
หนัง
จะดูอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ตลกไงเออมีอะไรไม่มี
โอ้มีแต่หนัง
เนี่ยเจนนี่
อ๋อ ดีเจนนี่ชอบเจนนี่เหรอครับ
แฟนผม เองใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแฟนคุณเนนะครับอ๋อ
แฟนผมเองครับใช่ครับใช่ครับ
ชอบเจนนี่นะครับเออก็มีแต่ข่าวนี่หว่านะใช่ไหมโอเค
คนชอบเจนนี่เยอะมาก
เราไปดูกันที่ไปดูที่กรุ๊ปดีกว่าคุณไปจอยกรุ๊ปอะไรบ้าง
เอาดูเลยกรุ๊ปก็ไม่มีอะไรอ่ะไม่เชื่อดู
อ๋ออันนี้ไม่ใช่กรุ๊ปแล้วอันนี้เนี่ยเดี๋ยวโปรไฟล์ผมไปดูกรุ๊ปหน่อย
อันนี้โปรไฟล์ครับผม
โอ้โห
ไม่มีอะไรหรอกมึงไม่ต้องถ่ายหรอกมั้งคลิปเนี้ยกูว่า
เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจแล้วบอกคนดูไว้แล้ว
เออ
ไม่มีคนดูที่ไหนเขาอยากดูเลยนอกจากมึงเนี่ย
นี่ไง เดี๋ยวดูเราดูคนดูนะครับ
เฮ้ยกรุ๊ปก็ไม่มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดู your group your group อ๋อมีฟิตเวย์
มีฟิตเวย์ดูไปเถอะ
อ๋อคุณเป็นเจ้าของซุปเปอร์คาร์เหรอครับซุปเปอร์คาร์ in Thailand
เอาผมเข้าไปดูรูปแหม
อ๋อ
กูร้อนแล้วเนี่ย
ใน Facebook ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ
ไม่มีเฟซบุ๊กก็มีแต่เพื่อน
มันผ่าน Facebook ไปผ่าน Facebook ไปเฮ้ยอย่าลืมดูเมื่อกี้ Facebook Search ดูว่าเขา search อะไรบ้าง
เสิร์ชก็ดู
ชึบ
โอ้โห
อ๋อก็ไม่มีอะไรนี่นะสมศักดิ์ปูอบสาขา 2
ดูละเอียดมากเช็คเหมือนเช็คอะไรแบบวะเหมือ
อยากกิน
เออ
นเมียเช็คโทรศัพท์ผัว
หิวอยากกิน
อ๋อ
มึง
ใช่ใช่แล้วก็ไม่มีอะไรมีซีฟใส่สวัสดิ์นะครับ
เจนนี่แบ็คพิง
โอ้
คานิวอลจะซื้อรองเท้าเหรอครับ
เขามีอันนี้ไงเป็นคอลเลกชันนารูโตะไป
เช็คยันไอตัว search อะ
search ไว้ มึงเปิดกระจกให้กูน้อยมากกูยังไม่เห็นเลยกูดูอะไรอยู่
ไม่เป็นไรไม่ต้องดูไม่ต้องดูฟังแต่เสียงพอ
กล้องเขาเห็นหน้ากูด้วยเหรอ
เห็นทำไมจะไม่เห็นนี่ไง
เห็นก็เห็นอ่ะ
เห็นโอเคเราไปต่อกันที่ล้วงลึกเข้าไปอีกหน่อยไปดูใน
มีเลิศว่ะ
พอละมั้ง
ไลน์ดีกว่า ไปดูในไลน์ดีกว่า คุยกับใครหรือเปล่
นั่นแหละ
มีแต่เพื่อนไม่มีอะไรล่ะ
า
ดูโลก
นี่ไปดูในไลน์โอ้ก็นี่โอ้โห
โอ้ไม่ตั้งรหัสด้วย
มีแต่มาร์คมีเอนนิก้าโปรดักเฮ้ยจริงๆกูก็เริ่มร้อนละ กูสตาร์ทรถดีกว่า
มึงสตาร์ทรถแต่ว่าให้กูอยู่ร้อนๆเหมือนเดิมนะ
เออใช่
ได้เหรอวะ
โอเคครับต่อไปครับเราจะไปดูกันที่ Instagram นะครับ
คือมึงจะดูให้ครบทุกแอปเลยไหมฮะ
เฮ้ยเราต้องดูให้ครบสิไหนๆได้โอกาสแล้วนี่ครับ
ไม่มีอะไรเลย
Instagram ก็
มีแต่เพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนๆเอาเพื่อนๆเพื่อนๆหมดเลยนะครับเพื่อนๆแม่ไปดูดีกว่าว่าพี่มาร์คเขา
ๆเออเพื่อนๆใช่ใช่ใช่
ดูใครบ้างนะครับ
ดูแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง
ดูไปดูใน search นะครับไปดูใน
เฮ้ยพี่แก๊ป
search นะครับ
มึงไปที่ไม่ได้
โอเคครับหลังจากเราดู search ไปเรียบร้อยแล้วก็ไปดูดีกว่าว่าปกติเขา
เมื่อกี้นางบอกอะไรอันนี้ไม่ได้คืออะไร
save รูปไหม
ดูนี่
น่าจะเป็นได
ปกติ
ไม่มีรูปไม่มี
เรกป่ะ
อ๋อ
ลองไป save
เนี่ยเนี่ย
เออ
มีรูปใครรูปนึงเนี่ย
มีรูป ผู้ชายไว้ดูทรงผม
เอ้ย
โอ้โห มีแต่ทำตรงนี้นะครับ
อีฟอ
ไว้ดูทรงผม
Instagram เราก็มี direct message ไงมี direct message
แต่หน้านางก็เหมือนอยู่นะมีนอะเอ้ยมาร์กอะ
อีกนานไหมงั้นกูจะไปเปิดแอร์รอนะ
แล้วแต่กูค้นถ้ามึงไม่อยู่ชี้แจงอ่ะ
งั้นเดี๋ยวกูชี้แจงดีกว่าทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับ
อยู่ชี้แจงว่าสั้น
ดู direct message หน่อยซิมีอะไรบ้าง
เออเดี๋ยวก็ได้ดูจ้ะ
มีแต่ family นะ
เออแต่พี่แก๊ปว่า
มีแต่เพื่อน
มีอะไรก็มีแต่เพื่อนป่ะ
เยกรเยกัง
ๆโอ้มีแต่เพื่อน
ใช่ไหม
โอเคโอเคก็ไม่มีอะไรมีแต่เพื่อน
เมื่อกี้กูเห็นแชทหนึ่งจากเจเจ
หรือรูปภาพรูปภาพรูปภาพ
อะไรอ่ะ มี
แกลเลอรี่นี่ไงมีอะไรบ้าง
โห คนแกลเลอรี่อ่ะ
รูปกูมีอยู่แค่200กว่ารูปอะเครื่องเนี้ย
<laughs> นี่อะไรเนี่ย
ไอ้ส่ง Happy Birthday ให้เพื่อนๆนะครับ
อ๋อส่งมา birthday เพื่อนๆมีรูปทะเลไปเที่ยวทะเลมา
มี
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็หัวมึงไง
ใช่เหรอต้องถ่ายหัวกูทำไม
จำไม่ได้นะ
ขิงแหละดูออก
มีรูป
ทำไมจำหัวตัวเองไม่ได้
มีอะไรมีรูปงานรูปเพื่อนเนี่ยรูป
โอ้ มีรูปเพื่อน
เพื่อนตองเนี่ยไอ้แตมรูปป้าเห็นปะมีอะไรกัน เนี่ยก็ไอโมรูปเพื่อน
เครื่องนี้รูปนี้ไม่ค่อยมีรูปอะไรนะ
มีรูปเพื่อนมากกว่ารูปกูอีกเนี่ย
โอ้เป็นเครื่องของเพื่อนว่างั้น
แต่รูปน้อยมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ มึงดูเหงื่อกูสิ
น้อยมาก 200กว่ารูปเองอ่ะ
ไปดูในอินเทอร์เน็ตดีกว่าดูอะไรไปบ้างอะไรเนี่ยนี่มี
เขามีอีกเครื่องหนึ่ง
HP
โอ้โห
เนื้อเพลงคอร์ดเพลงมีคอร์ดเพลงเว้ย
search ยันไอตัวที่เป็นอันนั้นอะ
มีอะไรบ้างวะไม่มี
เออ
แท็
วันไม่สนใจอะไรอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ
บของ Google อะ
ดูใน Secret Mode สิ
เหมือนเช็คจริงๆนะ
ฮันแน่ไม่มีอะไร
กลัวทำคอนเทนต์
ไม่มีนะ
โปร่งโปร่งโปร่ง
แกล้งๆจริงๆอะอยากเช็คโทรศัพท์มาร์ค
ไอ้เครื่องนี้
เนาะ
อยากรู้อยากรู้
ไม่มีอะไรแล้วมั้งเปลี่ยนไปอีกเครื่องนึงดีกว่าไหม
แกล้งทำคอนเทนต์
กูว่าพอละมั้งคืนเดียวพอละมั้ง
เฮ้ยมีเครื่องอีกเครื่องนึงเครื่องนี้นี่น่าจะความลับเยอะ
โอ้เช็ค iPhone ว่ะ
กูไม่ใช่อะไรกูร้อน
เฮ้ยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะซื้อน้ำเลี้ยง
มึงแบบ
สู่
มาแกล้งกูแล้วก็แบบจะมาเลี้ยงกูทีหลังเนี่ยนะ
หน้าจริงจังด้วยนะ หน้าแบบเครื่องนี้มันต้องมีอะไร
เออ ชิวชิว
กูร้อน
ใช่ไหม
เจ้าตัวมันหนีไปแล้วอัดหน้าจอ screen recording อันนี้นะครับมาเรามาดูกันที่แอปพลิเคชันก่อนเครื่องนี้มันเล็กแล้วนะแอปพลิเคชัน
โอ้โห background ดีมาก คือ background
กู
ไม่ได้
ดี
ร้อนอ่ะ
เยอะเท่าไหร่
มาก
มึงมีทิชชู่ป่ะกูซับเหงื่อหน่อยดิ
ไม่มีใช้เสื้อตัวเองซับไปก่อนวันนี้
มีเหรอ
อุ้ยหล่อมากอ่ะ
ยังไงไม่ได้ไปข้างนอกแล้วเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเข้าไปอาบน้ำอย่างนี้เลย
มึงเล่นง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ก็โอเคมาดูกันที่ไลน์ดีกว่าแน่เพราะไลน์สอง
แต่ว่ามีนตัดคลิปดีอยู่นะ
ไม่มี
เครื่องคนละอันกัน
ก็สำหรับเพื่อนแล้วก็สำหรับทำงานไง
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้อ่ะนี่ไม่รู้อ่ะโหล็อกอ่ะเฮ้ยขอลองมั่วก่อน
เชี่ย
ฮันแน่เข้าได้ด้วย
คือกูก็ใช้รหัสเดียวกันมึงก็รู้อยู่แล้วป่ะวะ
อ๋อนี่มีอะไรบ้างเนี่ยนี่ก็ไม่มีอะไรเลย
มึง
โอ้
เออ
ยมีก็มีแม่มีเพื่อนๆในกลุ่มไงคลินิกมีอะไรกัน
มีงาน
เออ
วันไม่คุยกับใครเลยเหรอ
ก็นั่นแหละก็มีแต่เพื่อนๆนะ โอ้ชีวิตนี้มีแต่เพื่อนไม่มีอะไรเลยพวกนี้ก็รู้กันอยู่แล้ว
มาดูโลกนะตอนเนี้ย
มึงถามคนดูไหมว่าเขาอยากดูหรือเปล่า
เฮ้ยเขาต้องอยากดูสิ
มึงไปมโนอะไรมาว่าเขาอยากดู
แล้วก็ Facebook มันก็น่าจะเหมือนกันใช่ไหม IG ก็เหมือนกัน
เจอก็ไม่มีอะไรมีอะไร
Twitter คุณเนี่ยสาย dark หรือเปล่าเนี่ยคุณเนี่ย
ผมไม่ใส่ dark ครับผม
ไม่นะผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อครับไป search ดูอะไรบ้างผมก็จะขอดูมีสอง account ของเราอ่ะ
กดไปดูดิไม่มีอะไรมึงกดเข้าไปดูดิ
ใจเปล่าใจเปล่า account นี้
แอคหลุม
เออ
คุณ search อะไรดูอ่ะ
เอาไว้ช็อต
ไม่มี
อะไรเนี่ยคุณ search อะไรดู
เฮ้ยมึงอันนี้ไม่ได้ว่ะ มึงอันนี้ไม่ได้ว่ะ อันนี้ไม่ได้ว่ะ
คุณ search อะไรดูอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ว่ะ
ไปเปลี่ยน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 ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเฮ้ยเมื่อกี้เราดู Messenger ไปหรือยังอ่ะไม่ได้ดูแล้ว
ดูแล้ว Messenger กูเอาไว้ซื้อของเนี่ยมึงจะดูอะไรเนี่ยสั่งเวสั่งอะไร
โอ้ อาหารสร้างกล้ามเนื้ออ๋อเป็นสายกล้าม
เออสั่งเว เนี่ยมีแต่ร้านขายของ
ดูแลตัวเองเยอะอยู่นะ
มันสั่งของเยอะเหมือนกัน
แบบฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีธนาคารนะครับกรุงเทพมีอะไร
อุ้ยแต่รูป
เขาดีมากเลยอ่ะ
ไหนไปดู YouTube ได้คุณดูอะไรบ้าง
ไม่ต่อเน็ตมึงดูได้เหรอ
เราทำการต่อเน็ตมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาดูกันว่าใน history ของ YouTube เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ
คือมึงอยากดูยังก็มาเปิดแบบที่กูดูเลยเหรอ
แบ็คพิง
นี่มาดูหน่อยสิ history
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร YouTube มันจะมีอะไรวะกูถามจริง
เฮ้ยเฮ้ย นี่แกล้งเจาะหู
คือกูจะบอกว่า YouTube แอคกูเนี่ยกูไม่ได้ใช้คนเดียวนะ
ใช่ใช่อะ
ใช้กันทั้งบ้าน
ใช่เปล่า
เออมันเป็นพรีเมียม
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
ใช่ก็แบ่งๆกันใช้ไง
พรีเมียมที่คือพรีเมียมของกูนะ
ใช่
เอาละคุ้มเลยนะเพื่อน
ก็พี่ก็เอาไปเปิดดูนู่นนี่นั่นไงไม่มีอะไรมีแต่เพลง YouTube อะ
โอ้มีแต่เพลงโปร่งโปร่งมีแต่เพลงมีแต่เพลงแต่เพลงนี่ทำไมต้องนักร้องเป็นผู้หญิงหมดเลยวะ
เอาวะ เออผมชอบเขา cover ครับผม
ใช่เปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
นี่โอเคโอเค
เออฉันมีแต่ผู้หญิง cover จริงเมื่อกี้
ผมชอบเสียงเขาครับ
เออไม่มันก็เพราะไงมึง
มีความรักมีความรักโอเค
มีอะไรที่เหลือก็ธนาคารแอปแต่งรูปหมดแล้ว
ต่อไปก็ ไปไหนมาบ้างไปไหนมาบ้าง
โอ้โ
มึงจะเช็ค
Google Map
ห
กูยัน Google Map เลยเหรอ
ไปไหนมาบ้างต้องดูไปไหนมาบ้าง
อ่ะดูได้เลยมาดูใน history เลยกูก็ไปทำงานแล้วกลับบ้าน
ไอคอนสยาม CDC
แต่ดูย้อนหลังเยอะนะดูนิดเดียวพอ
นี่ดูไทม์ไลน์หน่อยมันก็มีแต่ที่นี่นี่ว่าเลสโอ้โหไปมาเยอะนะเนี่ยคุณเนี่ย
เป็นกูใจตุ๊บแล้วนะ
ผมก็อยู่แค่ในกรุงเทพนี่แหละครับทำไมกูหมดเยอะจังวะ
ตุ๊บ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 เช็คขนาดเนี้ย
นั่นเลยคุณไปไหนมาบ้างเนี่ยคุณ Messenger เหรอเนี่ย
เออกูยังไม่เคยเช็คอะไรขนาดนี้เลย
<laughs> นึกว่าแก๊ป
เอออ่ะกูก็เหมือนกูนึกไม่ถึงกันนะ
โอเคครับต่อไปเราก็จะไปดูกันที่ photo กัน
ใช่
ไม่มีอะไรหรอกมึงเลิกดูได้แล้ว
photo นะครับ ไปดูกันที่รูปกันนะครับไปดูกันที่รูปกันก็
เจนนี่
มีอะไรมีแต่รูปเจนนี่เนี่ย
นี่ครับโอ้โหรูปยกกล้าม
อันนี้ต้องเบลอร์นะอันนี้ลงไม่ได้อันนี้ต้องเบลอร์
ใช่เปล่า
เอออันนี้ต้องเบลอร์ยังเบลอร์
เบอร์หัวนมไหม
เบลอร์ทั้งหมดนั่นแหละ ไม่เราก็นี่ไงเราดูว่าเราหุ่นดีขึ้นหรือเปล่า
ประมาณนี้เตรียมอยู่รูปเจนนี่
แฟนผมเองเห็นไหมไม่มีอะไรก็มีแต่รูปกูนั่นแหละ เห็นปะนี่ก็เจนนี่ทำไม
ชอบเจนนี่ขนาดนั้นเลย
รูปดีมากเลยอะ
เห็นปะที่เหลือก็ไม่มีอะไรบัตรประชาชน
อืม
ไม่เจออะไรใช่
กล้องนี้เขาไม่
นี่
ไหมบอก
หลุดน้อย
โปร่ง
แล้ว
มาก
โปร่งโปร่งนะครับถือว่าโปร่งครับ
ไม่เหลืออะไรอ่ะไม่บอกแล้วไม่มี
เหลือไม่เหลืออะไรแล้วมั้งเหลือในอ๋อนี่ไง Search history นั่นแน่
โอ้ซาฟารี
จะเคลียร์อะไรอ่ะอยู่หน้านี้จะเคลียร์อะไร
อ่าไม่มีอะไรครับ
ไหนดูซิไม่มา
นี่ก็ร้านข้าวไงไม่มีอะไร
ร้านอาหารดังจะพาใครไปกินครับ
พามึงไปกินนี่แหละ
โอ้โห
โอ้ใช่
คนมันระแวง
คิด
เปล่า
อ่ะ
คิดเองเออเองด้วยนะ
ไปหาเรื่องให้กูอย่างเดียวเลยพาใครไปกิน
ก็พามึงไปกินนี่แหละ
โอ้ยเพอเจอร์จริงๆติดเว
ทำไม่กิน
คลิปนะครับดราก้อนบอลดูดราก้อนบอล
นี่ก็พาไปกินทะเล
เออเพิ่งเริ่มดู
เออ
มีวิธีเพิ่มส่วนสูงนี่มึงยังสูงไม่พออีก
อยากได้อีกแบบนิดเดี นิดนึงนิดนึง
step การซื้อหุ้นด้วยเหรอนี่เป็นนักลงทุนเลยเหรอ
ศึกษาไง ศึกษาไง
โอ้แล้วก็มีแต่เนื้อเพลง
มีอะไรก็คอร์ดเพลง
เนื้อเพลงนะครับก็ไม่มีอะไรละประมาณนี้
เห็นป่ะที่เหลือก็อะไรแอปแต่งรูปอะไรไม่มีแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวดูสิพี่มาร์คบีบหน้าเปล่า
ขอโทษค่ะทุกคนขอโทษ
อันนี้ของเรานะไม่ใช่ของมาร์คมีน
เฟสจูนนะครับนี่นะครับไหนมันกดนี่ดูยังไงวะโอ้ยกดไม่ได้อ่ะอ๋อแสดงว่ารูปนี้ยังไม่ได้บีบนะครับ
เฮ้ย เกี่ยวอะไรวะ
เราใช้แอปอะไรแต่ง
บีบหน้าแล้วก็ดูกล้ามนะครับ
เฟซ เฟซจูนอุ้ยแอปเนี้ยเขาว่าแต่งรูปสวยอยู่นะ
กล้ามไม่ต้องดึงหรอกครับขอโทษไม่ต้องดึงหรอกครับขอโทษ
เนาะ ต้องลองแล้วแหละ
โอเคครับก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะเครื่องนี้ไม่มีอะไรให้ดูละ
เห็นปะโปร่งใส
เอารูปวอลเปเปอร์ดีมา
กูบอกแล้ว
โปร่งโปร่งโปร่ง
ก
แต่ตอนนี้กูร้อนมาก
ถือว่าใช้ได้ โอเคครับก็สำหรับ EP นี้ก็น่าจะจบลงไปเท่านี้นะครับสำหรับโทรศัพท์ของมาร์คสองเครื่องนะครับก็โปร่งนะครับไม่มีอะไรมากครับเป็นโทรศัพท์ของคนน่าเบื่อคนหนึ่งนะครับ
อยากจะให้มาค้นของมีนจังเลย
แต่ว่าหลังจากปิดคลิปมึงต้องพากูไป
เออใช่ไหม
แต่มาร์คเป็นคนไม่น่าจะหยุ่มหยิมไหมล่ะ
กินข้าวแล้วเพราะกูโกรธมาก
โอ้นี่มึงกด
หลอกกู แต่งตัวจะออกไปถ่ายรูปทำคลิปแล้วให้กูมายืนตากแดดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอเคก็เดี๋ยวกูพาไปกินข้าว
มึงต้องเลี้ยงกูคืนแล้วกูโกรธแล้ว
โอ้ยมึงกดแล้ว
กูโกรธแล้วกูร้อน
โอเคครับก็สำหรับ EP นี้นะครับถ้าสมมติใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมก็สำหรับ EP นี้ก็เท่านี้แหละครับผม
EP นี้ก็น้องๆก็อย่าไปแกล้งเพื่อนอย่างนี้นะไม่ดีนะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ต้องมีภาคสอง คนโทรศัพท์มีน
อะไรเนี่ย
เออใช
เพราะว่ากูร้อนมากก็ได้
เป็นตัวอย่างที่ดี
่
ดูเหงื่อกูสิ
ร้องไห้เหรอเพื่อน
เหงื่อเนี่ยเหงื่อ
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับ ไปละเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนบ๊ายบาย
เลี้ยงข้าวนะครับ
คนเลี้ยงข้าวบริกูด
อ้าวหายโกรธแล้วเหรอ
ปังว่ะ
ได้กินข้าวกูโอเคแล้ว
คอนเทนต์แฟนมากอ่ะ
เออ จริง
ใช่ไหม
เออ
โอเคทุกคนจบลงไปแล้วจ้าสำหรับคลิป reaction มาร์คมีนเนาะวันนี้ก็ มาให้หายทุกคนคิดถึงกันนิดนึงเนาะ
มาให้ทุกคนหายคิดถึง
หายคิดถึง
<laughs> ความที่แบบหายไปนานอะ
แกมมาผิดเลยนะเมื่อกี้
ไม่แต่ภาษาไทยยังผิดอะคิดดูดิ
ยังไงบ้างดูคลิปนี้รู้สึกว่า
ก็จากที่หายไปนานก็ไม่ทำให้ผิดหวัง
เออ
ก็แบบเป็นคลิปที่โอเคแหละ moment
เออได้แอบเห็นใช่ไหมแล้วก็ได้เห็นปฏิกิริยา
สำหรับคู่ ship เออ
ที่มีนมีต่อมาร์คอันนี้คือมีนมีต่อมาร์คนะ
เออ ใช่
ความที่แบบอยากรู้คิดดูถ้าได้
ไม่คิดเลยว่ามีนจะละเอียดขนาดนี้คือนี่เป็นขนาดนี้เป็นผู้หญิงอะยังไม่นึกไปถึง Google Map อะไรเลยนะจริงๆไม่นึกถึง
ใช่ว่าแบบไปไหนมาบ้างอะไรเพราะมันจะขึ้น
นี่ด้วยอะเอาซาฟารีอะไรพวกเนี้ยยังไม่เคยแบบนึกถึงอะ
เออ เนี่ยรู้เลยว่าในอนาคตอะถ้าแบบว่ามีนอะเป็นแฟนกับใครนะมึงอันตรายมากถ้าคิดจะ
ยัง เขาก็มีอยู่แล้วไง
ถ้าคิดแบบจะหนีมีนหรือแบบว่า นอกใจอะไรเงี้ยมึงเอ้ย
แต่มันก็ทำให้เห็นว่าแบบเขาสนิทกันมากจริงๆรหัสแบบรู้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาก็บอกตลอดเลยก็มีอยู่อันเดียวมึงก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ ใช่ เออไปกินข้าวกับใครก็ไปกับมึงไง
มันสื่อ แล้วแบบไม่เคยเปลี่ยนเลยก็แสดงว่าคงแบบใช้อันเนี้ยมานานมากแล้วก็คือจนแบบมีนจำได้อะใช่ใช่แบบ
เออ ใช่ ไว้ใจ ถ่ายหัวใครก็หัวมึงไง
ทำเป็นมาจำตัวหัวตัวเองไม่ได้ทำมาเป็น
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้เนาะโอเคถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
มาให้หายสิ
Subscribe นะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกล่องกิ้งกล่องเวลาอัพคลิปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ อยากให้รีแอคคลิปไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เด้อ